โอ้ย
สวัสดีทักทายครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะมา แชร์อันนั้นก็เอิ้นประสบการณ์การใช้รถในประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ว่าเราประสบปัญหาไฟตาเหลืองครับ ไฟตาเหลืองแล้วมันสิบ่สามารถที่สิตรวจสภาพผ่าน <laughs> ก็เลยต้อง พากันมาขัดเองครับ เดี๋ยวนี้ช่าง หัวหน้า ลุงน้อยเพิ่นกำลัง จัดการรถเพิ่นเนาะเพิ่นสิไปตรวจสภาพมื้ออื่นครับ ก็เลยสิต้องมาขัดใหม่ครับถ้าสมมุติว่าเราไปตรวจสภาพแล้วเพิ่นบ่ให้ผ่านเนี่ยเราก็ต้องไปจ้างมันขัดครับ ตาหนึ่งก็สิประมาณ20 ดอลเนาะลุงเนาะ20 ดอลก็เป็นเงิน400กว่าบาทครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิแตกต่างส่ำใดครับอันขัดแล้วบ่ขัดนะครับ อันนี้ลุงน้อยกำลังขัดครับ ถ้าเราไปยืมเครื่องขัดสีของ ไอ้ย่ามานะทางย่าเรา ให้ยืมมาขัดนะครับเพราะว่าเขาจะไปตรวจสภาพ นะครับ ออกมาสวยงาม ใสปิ้งเลยพี่น้อง มาเบิ่งคันนี้ครับคันนี้ยังไม่ได้ขัดครับ คันนี้ออกเหลืองๆนะครับ เห็นปะ คันนี้ออกเหลืองๆครับคันนี้ พันขัด หากใครสนใจก็ inbox เข้ามานะครับ ติ๊กกองสุวรรณ ครั้งละ20 ดอลครับ <laughs> เอ้ยครั้งนี้ขัดแล้วบ่ลุง ขัดแล้วบ่ครั้งนี้
ยัง
นี่นะครับคันนี้ขัดแล้วคือคันนี้นะครับคันนี้ขัดแล้ว มื้อนี้เขาขัดมีลูกค้ามา3คันครับมื้อนี้3คัน
Wow.
ใสปิ้งนะครับปานของไม้พี่น้อง ปานของไม้เลย ว่ามันได้ไฟตาไหม โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามขั้นนั้นครับว่าตอนขัดออกมาแล้วผมจะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งว่ามันจะ ใสส่ำใดนะครับเนาะ ไอ้ครับพี่น้องมันความแตกต่างเนาะ ข้างนี้ ครับข้างนี้ครับ ตอนนี้ลุงน้อยกำลังขัดครับอีกข้างนึงครับ เพราะมีน้ำยาครับแต่ว่ามันเป็นสูตรลับบอกก็ได้ครับ บอกว่าได้พี่น้องมันเป็นสูตรเป็นแนะนำเป็นมัน วิชาชีพ นั่นเพิ่นเนาะ กำลังขัดออกครับพี่น้อง สังเกตว่าครับเริ่มใสแล้วเริ่มใสแล้วครับ เริ่มใสออกแล้ว โอ้ ใส่ปิ้งเลยบ่าเนี่ยบ้านของใหม่ปะ แหมบ่าเนี่ย แค่ไหนเขาจะได้ขายไฟตาเจ้าบ่าเนี่ย โอ้ยเป็นสวรรค์พี่น้องเด้อ ลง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 จับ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 เฮ้ยพี่น้องครับ เฮ้ยพี่น้อง แตกต่างกันวะครับเบิ้งเบิ้งฟังนี่ขัดแล้วนะครับ ฟังนี่บ้านขัดครับเบิ้ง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  เบิ้งแตกต่างกันวะครับ แตกต่างกันวะพี่น้อง โอ้ย สุดยอดว่ะ inbox มาเลยครับ inbox มาข้างละ20 ดอล ครับผู้ใดมีปัญหาตรวจสภาพผู้พัน <laughs> อ๋อเบียนลงกับว่าเป็นยังนะป้านะ อันนี้จะเป็นเบอร์2เนี่ยนะ ขั้นตอนการลงเงาครับตัวนี้ ขัดแล้วเราก็ต้องลงเงาอีกหน่อย โอ้ยเข้า มันบ่แม่นไผก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องมันเป็นอัน ความสามารถเฉพาะ ทางมันครับ ไปลงมาเราเคยมีประสบการณ์ ขัดสีอยู่เมืองไทยมาเนาะ แต่ก่อนเราเคยเฮ็ดงานขัดสีอยู่ศูนย์โตโยต้าครับศูนย์โตโยต้าศูนย์โตโยต้าสุรินทร์เนาะ โอ้ยออกมาสวยงามเลย อันนี้เบอร์2บ่ลง เบอร์2บ่ เอาพี่น้องเบิ่งชัดๆเลย เบอร์2ยังซ้ำนี่เนาะยังเหลืออีกเบอร์หนึ่งนะครับเนี่ย <laughs> เหลืออีกเบอร์3มาเนี่ย เรียกว่าการใส่ใจลูกค้าเป็นไงพวกนี้ทำความสะอาดให้แบบ บ่มีที่ติเลยครับ20 ดอลนี่คุ้มค่าคักแน่ <laughs> ส่วนสร้างศูนย์โตโยต้าสุรินทร์เก่าได้นี่ นี่กูนี่ อันนี้แม่นเบอร์3เนาะบัดนี้เนาะ เฮาไปให้เพิ่นเบิ่งน้ำยาแล้วเนาะน้ำยาบ่ให้เบิ่งบ่ให้เบิ่งมันอันนั้นเพิ่นสิไป บุหรี่หลาย น้ำยานี่ ราคาแพงเติบเลยครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายไปลงเดี๋ยวลง ขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหม โอ้ เครื่องนี้อยู่นิวซีแลนด์ไม่ขายนะครับเครื่องนี้ นำเข้าจากเมืองไทยครับ เวลากลับบ้านก็ซื้อมา เครื่องขัดสี เดี๋ยวนี้มันสีต่างกัน ใบนี้มันใบยังก่อนนะใบขนแกะเนี่ยเนาะ ถือก็บอกครับ <laughs> โอ้ ไหลปิ้งเลยบัดนี้ แล้วหาเบิ้งตอน ขัดแล้วครับ ต้องมีความชำนาญการนะครับก็เฮ็ดได้ครับ เพราะว่ามันเป็น safety ใส่แว่นตาครับ มันได้ของไหมไปเนี่ยแล้วพี่น้องข้างนี้ เบิ้งใส่กันครับเบิ้งใส่กัน โอ้ยสองข้างมาเรื่องเด้อเดี๋ยวยังไปไหมฟังมาบังให้ <laughs> โอ้ยมึงเด้อพี่น้อง ว่ามัน <laughs> ได้ของไหมมึงเด้อไปเลย ไปใส่มาใส่ก็ได้แกล้งหูแกล้งตานะป่านะไปเลยเนาะ เลยแตกต่างความแตกต่างครับ20 ดอลครับ20 ดอล โอเคครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยเด้อ ก็จบลงแค่นี้ครับคลิปนี้ ครับผม